อีกหนึ่งเมนูที่ต้องลอง บ้านใครมีกล้วยน้ำว้าเยอะกินไม่ทัน แนะนำเมนูนี้เลยค่ะ กล้วยน้ำว้าขยำ เนื้อกรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นแป้งทอดกล้วยสำเร็จรูปนะคะจำนวน หนึ่งร้อย กรัม นำมาผสมน้ำตาลทรายเพิ่มอีก สามสิบห้า กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา แล้วก็กะทิ ห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นจัดอีกประมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ ก็คนผสมให้แป้งแล้วก็น้ำตาลละลายเข้ากัน เสร็จแล้วก็วางพักไว้ก่อน ต่อมาเราก็จะมาขยำกล้วยน้ำว้าเตรียมไว้นะคะ วันนี้เราใช้กล้วยทั้งหมด สิบ ลูกหรือประมาณ หกร้อย กรัมค่ะ โดยเราจะไม่ขยำให้ละเอียดมากนะคะ ให้ยังพอเป็นชิ้นๆอยู่ค่ะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปผสมกับแป้งที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ โดยเราจะใส่มะพร้าวขูดขาวลงไปเพิ่มด้วยนะคะ ห้าสิบ กรัม แล้วก็งาดำอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ถ้าใครไม่มีจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็นำไปลงกระทะทอดได้เลยค่ะ ก็เปิดแก๊สตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ช้อนค่อยๆตักตัวกล้วยหยอดลงไปค่ะ โดยไฟที่เราใช้ทอดนะคะ ก็จะเป็นไฟกลางค่อนไปทางแรงค่ะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆจนสีกล้วยสวยนะคะ ระหว่างที่เราหยอดอยู่ก็คอยสังเกตชิ้นกล้วยด้วยนะคะ คอยหมั่นพลิกค่ะ ที่ลงไปก่อนเขาก็จะเหลืองก่อนนะคะ อาจจะไหม้ได้นะคะ ระหว่างนี้ก็ให้มันพลิกๆคนๆนะคะ เขาจะได้โดนน้ำมันได้ทั่วถึงสีจะได้สวยเสมอกันค่ะ นี่นะคะ ขนมของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ชิ้นไหนสุกก่อนก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะ ใครที่ชอบกินกล้วยทอดรับรองว่าต้องชอบเมนูนี้เหมือนกันแน่นอนค่ะ และสำหรับใครที่มีกล้วยเยอะจริงๆทานไม่ทันจริงๆนะคะ ก็สามารถปอกเปลือกแล้วก็นำกล้วยไปแช่ช่องฟรีซ เวลาจะทานก็แค่นำออกมาละลาย แล้วก็นำมาขยำผสมกับแป้งแล้วก็ทอดได้เลยค่ะ นี่นะคะ เมนูกล้วยขยำของเราก็พร้อมทานแล้วค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฉีกดูเนื้อด้านในกันค่ะ สำหรับเมนูนี้ก็แนะนำให้ทานตอนทอดเสร็จใหม่ๆนะคะ ตัวขนมด้านนอกเขาก็จะมีความกรอบ ด้านในเขาก็จะมีความนุ่มนะคะ ส่วนรสชาติก็จะคล้ายๆกับกล้วยทอดเลยค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ